อ่ะโอเคครับสำหรับสาระในวันนี้นะฮะเราขอสักหน่อยละกันถือว่าเป็นข่าวสารแทรกนะจริงๆตอนแรกลุงก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วแต่ว่าเออไหนๆมันก็มีแล้วเนาะมันก็หาเวลาช่วงว่างในตอนไลฟ์ก็มาพูดสักหน่อยละกันนะ สำหรับข่าวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร Prime ตัวต่อไปนะอย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะว่าเรารู้แล้วว่าจะเป็นตัวละคร Protea Prime ใช่ไหมเพียงแต่ว่า ดี อี เนี่ยมันยังไม่ไม่ได้ประกาศออกมาว่าวันไหนที่จะเอามาให้เราได้ฟาร์มหรือว่าเล่นๆกันนะซึ่งตอนนี้ announcement ออกมาแล้วก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะ ก็คือบ้านเราก็คือประมาณตีสองของวันที่สองนั่นแหละนะตื่นมาก็คือเจอได้เลย เอ่อถ้านับจากวันนี้ไปวันที่สิบเก้าใช่ไหมก็อีกประมาณสัก สิบสาม สิบสอง วันประมาณนั้นนะก็จะได้ฟาร์มกันแล้วนะฮะ ซึ่งตัวละครที่เราเห็น Protea ในวันนั้นที่เป็น concept art นะตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าตาเป็นรูปเป็นร่างที่ปั้นเสร็จแล้วนะซึ่งก็ ถือว่าโอเคนะก็ตรงตามที่เขาปั้นมาอยู่เพียงแต่ว่า ลุงรู้สึกว่าตอนที่เขาเรียกว่าไงนะเป็น concept art อะมันดูสวยกว่านี้พอมันเป็นปั้นออกมาเป็นในเกมแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนนั่นแหละแต่ว่ามันหน้าตามันแปลกๆไม่รู้นะแต่ตอนแต่งสีต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะโอเคไหมแต่ว่าโอเคมันก็ถือว่าตรงปกอยู่ไม่ได้แย่แต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าหัวมันเท่กว่านี้มันดูน่ารักกว่านี้แต่พอเห็นของจริงแล้วมัน อะไรก็ไม่รู้มันมันมันเหมือนหัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่บานออกมาแล้วก็มีหนวดข้างบนตรงเนี้ยขึ้นไปเป็นเสาอากาศอ่ะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าหัวไม่สวยก็แค่ซื้อ skin แล้วก็เปลี่ยนหัวเอานะจบไม่ยากอยู่ละ โอเค อ่าอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมเนาะก็โอเคอันนี้ก็ เวอร์ชันธรรมดาแต่ว่าบัตร Prime ก็คือมีขอบทองเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าส่วนตัวลุงก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับผ้าคลุมอันนี้นะ โอเค Protea Prime ก็จะมาพร้อมกันกับอาวุธสองชิ้นก็คือปืนสั้นปืนลองนะ Velox Prime ที่เวอร์ชันปกติก็ไม่ได้ดีอะไรมากเวอร์ชัน Prime ก็น่าจะตามๆกันอะแค่ stat ดีกว่านิดนึงแต่คิดว่าน่าจะ เอ็ม อาร์ Folding แต่ว่ายังไม่ฟันธงนะต้องรอดูของจริงก่อนแต่ว่าประมาณการไว้ก่อนแล้วก็โอกินะ Prime ที่เป็น มีด มีดคู่อ่ะจะเรียกว่าอย่างเดียวเป็นมีดที่แบบว่าเหมือน rapier ที่แบบเป็นปลายแหลมๆอ่ะเหมือนมีดที่แบบว่าชาวแบบพวกอาหรับเขาใช้กันอ่ะใช่ป่าวะลุงเห็นจากในหนังอาหรับตะวันออกกลางเขาใช้กันแบบหนังสมัยก่อนประมาณนั้นนะ เออก็น่าจะ stat ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่รู้ว่าจะมี mechanic อะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะก็ต้องรอดูกัน แล้วก็ มีมาพร้อมกันกับ Prime Accessory นะครับสำหรับ Protea Prime ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยเอ่ออ่านว่าอะไรวะ Robtron เหรอ Prime Sedana คือผ้าคลุมอันนี้เนี่ย แล้วก็ Ephemera ชื่อว่า Temporal Prime Ephemera ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงยังไม่ได้โชว์แต่ว่าที่คาดการไว้เนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือถ้าไม่ใช่ไอเนี่ยที่มันเป็นเอฟเฟกต์แบบตามหลังเวลาเราเดินแล้วแบบเป็นทิ้งแบบว่าร่างโฮโลแกรมไว้นะ ก็จะเป็นไอเนี่ยบินรอบๆเราเป็นโดรนแต่ว่าขอภาวนาว่าอย่าให้เป็นอันนี้แล้วกันเพราะว่ามัน <laughs> เข้าใจไหม Ephemera Prime อ่ะคือมันต้องแบบ เรียบหรูดูดีแล้วมัน exclusive สิไม่ใช่แบบเห็บหมาเวอร์ชัน Prime อ่ะเข้าใจไหมคือมันถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงแม่งก็คือไม่ต่างอะไรจากไอออร่าของ อะไรนะธาตุ magnetic ของคูวาลิชเลยที่มัน เอ้ยไม่ใช่ดิของซิสเตอร์ที่มันจะบินรอบๆแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นเห็บหมาอะไรเงี้ยเป็นแบบเห็บหมากระจายโฮโลแกรมออกมา เออ ไม่รู้ดูก่อนเออถ้ามันแบบคือยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงหรืออาจจะไม่ใช่ทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้ก็ได้นะเออก็ต้องมารอดูกันของจริงน่าจะได้เห็นกันน่าจะ วัน ศุกร์เสาร์หน้าที่ ดี อี มา dev stream อ่ะก็น่าจะได้เห็นว่าเขาโชว์อะไรให้ดูบ้างที่แน่หน้าตาของตัวละคร Protea stat อะไรเงี้ยน่าจะโชว์แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า Prime Accessory เขาจะโชว์ไหมเนี่ยแล้วก็อันนี้พิเศษนะก็คือนอกจากจะมีสองชิ้นนี้แล้วคือผ้าคลุมกับ Ephemera ยังแถมอันนี้มาให้ด้วยนะก็คือ Protea Prime อ่า Chronorum Helmet หรือว่าหมวก Alternate Helmet แบบ Prime นั่นเองนะ เหมือนจะเคยเห็นแล้วไปก่อนหน้านี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าก็โอเคอยู่นะก็ต้องรอดูกันว่าของจริงที่ปั้นออกมาแล้วมันจะเหมือนกันใน concept art หรือเปล่านะแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมเลยก็คือ สาม เดือน เก้าสิบ วันนะครับ คูณสอง ทรัพยากรกับ อี เอ็กซ์ พี นะฮะสำหรับคนที่ซื้อ Prime Access นะครับผม ก็สำหรับข่าวสารเกี่ยวกับ Protea Prime ก็น่าจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวคิดว่า ประมาณก่อน Protea Prime เข้าสักวันสองวันก็คิดว่าน่าจะมี trailer โผล่มาเพราะว่าตัวละครนี้มันมี skill ให้เอามาทำ trailer เขาเรียกว่าไงนะเป็นแบบ ก็ trailer นั่นแหละได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว้าวเท่าเกาส์ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะใครที่เป็น main Protea อยู่ก็รอกันได้เลยนะฮะกำตังกันไว้รอได้เลยเตรียมตัวซื้อได้เลยหรือถ้าใครที่แบบว่าเป็น main แต่ว่าไม่ได้จะซื้ออยากจะฟาร์มเอาก็นั่นแหละวันที่สองนะเตรียมตัวเข้าเกมมาแล้วก็มา ซวยกันได้เลยนะอย่าลืมเก็บแต้มเมืองกันไปด้วยนะจะได้แบบว่าตื่นมาปุ๊บแลกกระหล่ำแล้วก็ไปฟาร์มมันได้เลยไม่ต้องมันมัวฟาร์มกระหล่ำให้เสียเวลานะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Protea Prime Access อีกเรื่องหนึ่งนะก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับ Hotfix Dante Unbound เวอร์ชัน สามสิบห้าจุดห้าจุดเจ็ด ที่เพิ่งมาเมื่อประมาณวันพฤหัสที่ผ่านมานี้นะฮะก็คือเมื่อวานนี้เลยนะ ก็มีปรับนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าก็เป็นการปรับที่เรียกว่าดีขึ้นนะเป็นการแบบว่า อัปเกรดบางอย่างที่รู้สึกว่าเอ้ย feedback มาอันนี้มัน ลุงลังเกินยากเกินอะไรเงี้ยก็ดีพิจารณาแล้วโอเคก็ feedback มาตามนี้ก็น่าจะต้องปรับให้มันโอเคขึ้นกว่านี้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะร้องเรียนเยอะนะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เรื่องแรกเลยจะเป็นในส่วนของภารกิจ Deep Archimedea นะฮะหรือว่าภารกิจโคตรโหดโคตรอันตรายประจำสัปดาห์ที่เพิ่งมาใหม่นะฮะที่มีคนบ่นกันเยอะมากว่าโอ้ยยากจังถ้าคือเอาเอาตรงเลยบางภารกิจบางสัปดาห์อย่างเงี้ยถ้าไปคนเดียวยังไงก็ไม่รอดต้องไปเป็นตี้แต่ว่าบางทีก็ไปเจอตี้แบบกระหลงโป้งอ่ะแล้วก็แบกเขาไม่ไหวหรือเขาแบกเราไม่ไหวก็ ล้มเหลวกันไปเยอะก็มีแต่ว่าขอแค่พยายามนะฮะเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องผ่านได้แหละเออก็ใครที่หัวร้อนจากภารกิจนี้ก็เออบ่นได้นะแต่ว่าอย่าไปบ่นลงกลุ่มเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะโดนซ้ำเติมนะ <laughs> จริงถ้าเกิดคุณไปบ่นว่าเอ้ยแบบหมูแบกกูไม่ได้มีเดี๋ยวพวกแบบกากๆ เอ็ม อาร์ Legendary หนึ่งถึงสี่แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยทำแบกกูไม่ได้ <laughs> แล้วเจอเจอ top comment บอกไปว่าอะไรนะเอ่อถ้าเกิดคุณยังแบกเขาไม่ได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปบ่นเขานะเพราะว่าคุณเองก็ไปให้เขาแบกเหมือนกัน <laughs> เออประมาณนั้นก็เป็นว่าใครที่แบบหัวร้อนอะไรกับภารกิจพวกนี้ก็ลองหา commu คนไทยให้คนไปช่วยก็ได้นะเออถ้ามันเล่นคนเดียวไม่ไหวก็ลองหา commu เอาคุยกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะจะได้สร้างแบบเขาเรียกว่านะสร้างสรรค์สังคมดีๆขึ้นมาให้แบบช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยนะอ่ะอ่ะมัวแต่เล่าน้ำน้ำเอาเนื้อเนื้อบ้างดีกว่านะอ่ะมีการปรับให้มันง่ายขึ้นสำหรับภารกิจ Mirror Defense นะเพราะว่าภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจที่เราต้องป้องกันป้องกัน Objective ซึ่งถ้า Objective แตกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือ fail เลยอย่างภารกิจอื่นอย่าง Sur อย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าไม่ตายหรือแบบเพื่อนยังชุบได้อยู่มันก็ไม่เป็นไรไงเอ่ออะไรกัน Alchemy ก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆไม่ได้ต้องไปกันอะไรเนาะมันไม่มี fail แล้วก็แค่ทำไปจนกว่าจะเสร็จ Exterminate ก็ฆ่าไปเรื่อยๆอะไรกันอ่าด่านฆ่าบอส Assassination ก็แค่ฆ่าบอสใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือชื่ออะไรวะ Disruption ก็ไม่มีเราต้องกลัว fail มีจะมีแค่ Mirror Defense อย่างเดียวที่บอกว่าถ้าเลือดของ Objective หมดเมื่อไหร่อ่ะก็คือพังเลยมันก็มีโอกาส fail สูงเขาก็เลยอ่ะเมื่อมีคน feedback มาเยอะก็เขาก็จะปรับให้มันง่ายขึ้นละกันนะซึ่งจะง่ายยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าจะปรับให้ตัวศัตรูที่ชื่อว่า Hollow Vein นะฮะอ่ะเผื่อใครไม่นึกหน้าตาไม่ออกเนี่ยลุง search ให้ดูแล้วกันนะ Hollow Vein Warframe นะฮะมันจะเป็นเหมือนกับอ่ะเนี่ยหน้าตามันนะเป็นไอตัวแบบเหมือนคล้ายๆแบบ เรียกว่ายังไงเดี๋ยววะหัวเป็นมือแล้วก็ตัวเป็นคล้ายๆแบบงูอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยตัวเนี้ยมันจะโจมตีได้ค่อนข้างแรงแล้วก็อึดประมาณนึงนะซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้ Objective แตกมานักต่อนักแล้วนะเขาก็เลยมีการปรับอย่างดังต่อไปนี้นะอย่างแรกเลยก็คือเอ่อลดความถี่ในการโจมตีไอตัว Objective ลงนะให้มันแบบว่าโจมตีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือไม่ target ไปยัง Objective มากนะด้วยการโจมตีที่เป็นแบบลำแสงเลเซอร์นะเออประมาณนี้นะซึ่งถ้าถ้าที่ลุงแปลก็คือเหมือนประมาณว่าก็คือจะเออเขาเรียกว่าไงนะโจมตีใส่ Objective แค่ครั้งเดียวเท่านั้นจะไม่แบบว่าเอ่อโจมตีไปเรื่อยๆรัวๆแล้วเหมือนแต่ก่อนประมาณนี้นะเนี่ย it will only hit defense target once เห็นไหมก็คือโจมตีด้วยเลเซอร์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะก็ก็ดีก็ลดความเสี่ยงในการโดนตีจนแตกไปได้เยอะพอสมควรนะแล้วก็เอ่อเปลี่ยนการโจมตีที่เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี หรือว่าเป็นพื้นที่อ่ะเอ่อให้มันเอ่อเขาเรียกว่าความถี่ในการโจมตีน้อยลงนะเท่าที่ลุงแปลมาก็คือเหมือนกับว่าจะโจมตีเฉพาะเวลาที่มีผู้เล่นเข้าไปใกล้ๆกับตัวมันเท่านั้นแต่ถ้าผู้เล่นออกจากระยะการโจมตีของมันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลิกโจมตีเป็น area แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆคือทิ้งระยะหน่อยถ้าเกิดกลัวมันจะระเบิดไอตัวของ Objective จนแตกนะประมาณนี้ แล้วก็มีการปรับแก้บั๊กต่างๆ เกี่ยวกับตัวศัตรูตัวนี้นะ ซึ่งลุงก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ก็น่าจะปรับให้มันแบบว่าโอเคขึ้นแหละมั้ง เพราะว่าเหมือนกับ มีการอะไรสักอย่างนึงอ่ะ เออ แต่ว่ามันก็คือเอาง่ายๆโดยรวมก็คือปรับให้ศัตรูตัวเมื่อกี้ไอ้ Hollow Way น่ะ ให้มันแบบ ไม่ตี Objective ทีเกิน งั้นก็จะช่วยทำให้แบบเราไม่ต้องกลัว Objective จะแตกละ ก็เน้นไปที่การแบบฆ่าศัตรูแทนนะ แล้วก็ เรื่องต่อมาคือเป็นการปรับเกี่ยวกับเอ่อ ไอตัว เรียกว่าไงไอตัวก้อนที่เก็บในภารกิจ Mirror Defense อย่างในด่าน Tiana Pass ก็คือด่านที่ไปฟาร์ม ซี ทรี เนี่ย ก็จะต้องเก็บไอตัวที่ชื่อว่า Citrine Remnant ใช่ไหม ส่วนด่านที่เป็น Mirror Defense ของไอ Sanctum ก็จะเป็นเก็บไอ Void Sphere Void Sphere Glyph นะฮะ ก็คือไอพวกเนี้ยเวลาเก็บจนครบ ห้าสิบ อันเนี่ยมันจะทำให้เหมือนแบบ heal Objective ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็จะเสริมการป้องกันขึ้นมาแบบเพิ่ม overguard หรือไม่ก็สร้างเกราะขึ้นมาป้องกันเป็นแบบว่าเสา อะไรนะเสา radiation อะ skill หนึ่งของ Corvex ประมาณนี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเก็บครบ ห้าสิบ ก้อนเนี่ยมันจะทำการ heal เลือดขึ้นมา ห้าพัน หน่วยใช่ไหมซึ่งไอตัว Objective ตรงเนี้ยไม่สามารถ heal ได้ด้วย skill ของ Warframe หรืออะไรก็ตาม heal ได้แค่การเก็บ ในตัวของเนี่ย Void Sphere Glyph เท่านั้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือปรับใหม่แล้วก็คือทำให้การ heal เนี่ยจากเดิมที่เป็น ห้าพัน หน่วยแบบ fix เลยก็คือกลายเป็น สามพันห้าร้อย หน่วย บวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดของ Target นะฮะของ Objective ในด่านนั้น ก็ข้อดีก็คือสมมติว่าถ้าอย่างด่านนั้นเนี่ย Objective มันคือ หมื่น เอ้ยเลือด หมื่น ใช่ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ หมื่น ก็คือ พันห้าร้อย ก็แปลว่าอ่าถ้าเกิดเลือด หมื่น ก็คือเท่ากับของเดิมแล้วเพราะว่า พันห้าร้อย บวก สามพันห้าร้อย เท่ากับเท่ากับ ห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าเลือดมันเยอะขึ้นอย่างสมมติว่าบางด่านเลือด ห้าหมื่น อย่างเงี้ย ห้าหมื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ ห้าหมื่น ก็คือเท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย บวก สามพันห้าร้อย ก็คือกลายเป็น หมื่นหนึ่ง หนึ่งพัน น่ะซึ่งเยอะกว่าไอ้ตรงเนี้ยตั้งสองเท่านะซึ่งก็เนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะช่วยทำให้แบบเวลาเลือดของ Objective ใน Mirror Defense นะมันลดไปเยอะแล้วอะแล้วเราไปเก็บไอ้ตัว Void Sphere Glyph จนแบบ ถึง ห้าสิบ อันปุ๊บเนี่ยมันก็จะฮิวเลือดคืนมาให้เราค่อนข้างเยอะ กว่าของเก่านะทำให้โอกาสในการที่จะแตกในรอบที่สองที่เราไปป้องกันเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่าเลือดมันก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้สำคัญมากเลยก็คือทำให้เอ่อ Objective นะ รับ damage จากพวกหุ่น Void Rig หรือว่าบน Windows ที่เป็นศัตรูที่เรา summon ขึ้นมาเพื่อฆ่า เออให้มันโดนโจมตีจากพวกเนี้ยเบาลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสมมติจากเดิมตีมาทีละพันอย่างเงี้ยก็เหลือแค่สองร้อยห้าสิบเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ลุงเจอนะที่เขามาบ่นๆกันว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแบบ Objective แตกก็เพราะว่ามันมีคนเนี่ยไป summon หุ่นพวกนี้ขึ้นมา คือเข้าใจว่าใจคงอยากจะ summon ขึ้นมาเพื่อฆ่า เพราะว่าถ้าฆ่าพวกนี้ได้ปุ๊บเนี่ย มันจะลดระยะเวลาในการป้องกันไอ้พวก Objective ลงไป สี่สิบห้า วิเออแต่ว่าบางที summon มาแล้วคือไม่ได้ดูกำลังตัวเองไงว่าแบบเอ้ยฆ่าไหวเปล่าพอ summon มาปุ๊บเฮียแม่งถึกเกินฆ่าไม่ไหวแล้วก็มีคนลากลากมาจนถึง Objective ปุ๊บแล้วมันยิงใส่ก็บรึม กลายเป็นโกโก้ครันไปเลยนะซึ่งก็เข้าใจได้อยู่ก็ลดไปขนาดนี้ก็น่าจะช่วยทำให้แบบตัว Objective ถึกขึ้นเยอะแล้วพอสมควรแต่คิดว่าก็ยังมีโอกาสแตกอยู่นะถ้าเกิดว่าเราไป summon มาแล้วเราข้ามมันไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วมันเข้ามาใกล้ Objective มากเกินแล้วมันตีรัวๆก็อาจจะแตกได้อยู่แต่ว่า ก็อยากจะให้ลองพิจารณาเอาแล้วกันว่าในตี้อ่ะ damage ถึงไหมถ้าถึงค่อยไป summon นะแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอดทนเอาดีกว่าเพราะว่าสี่สิบห้าวิแลกมากับความเสี่ยงแม่งไม่คุ้มกันเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้โดยรวมก็คือนั่นแหละปรับเพื่อทำให้ภารกิจ Mirror Defense มันง่ายขึ้นนะซึ่งก็มีผลหมดนะไม่ไม่ใช่แค่ใน Deep Archimedea แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเป็นเหตุผลมาจากเนี่ยแหละ Deep Archimedea มันมัน fail แล้วมันหัวร้อนไงเขาก็เลยแบบเออ feedback ไปแล้ว ดี อี เขาเห็นเขาก็เลยอ่ะปรับให้ก็ได้เออซึ่งก็ช่วยได้ ประมาณหนึ่งนะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ดีกว่าไม่ปรับเลยเลยนะฮะประมาณนี้ โอเค ต่อมาจะเป็นการปรับทั่วๆไปในส่วนของเอ่อ general changes นะครับเกี่ยวกับ Deep Archimedea นะอย่างแรกเลยก็คือ นี่นะฮะ มันจะมีไอคอนขึ้นมาเป็นตัวแบบอะไรเอ่ยตกใจตรงเนี้ยนะเอ่อในอาวุธที่เราไม่มีใน loadout ที่มันสอบสุ่มขึ้นมาในภารกิจ Deep Archimedea นะคือตอนแรกลุงก็ยังคุยกันอยู่ในใน clan ลุงนะว่าเอ๊ะสรุปแล้วอะ ไอ้ Deep Archimedea เนี่ยมันสุ่มอาวุธทุกชิ้นในเกมหรือว่าแค่ที่เรามีวะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่ที่เรามีอย่างเงี้ยคนแม่งก็ไปแห่ขายของกันหมดเพื่อให้มีแต่สิ่งชิ้นที่มันบิวไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนนั้นเนี่ยลุงจำได้ว่าลุงอ่ะไม่รู้เพราะว่าลุงอ่ะมีอาวุธทุกชิ้นในเกมหมดเลยก็เลยไม่รู้ว่าเฮียชิ้นไหนแม่งแบบว่ามันสรุปว่ามันมีอันที่แบบว่าเราไม่มีหรือเปล่าวะพอไปถามคนใน clan ก็เอ้ยคนนั้นก็บอกว่าเอ้ยมันน่าสุ่มแต่ที่ตัวเองมีนะอีกคนนึงก็บอกไม่น่าใช่นะผมเคยได้อันที่แบบว่าผมไม่มีเออแต่พอไปดูอีกทีนึงอ้าวมีนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่มั่นใจแต่ว่าณตอนนี้มั่นใจแล้วนะครับว่า ภารกิจ Deep Archimedea จะทำการสุ่มอาวุธสามชิ้นหรือว่าตัวละคร Warframe สามตัวจากในทุกอย่างที่มีในเกมไม่ใช่แค่มีที่ในตัวเราเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เคยบิวอะไรไว้อะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้ใช้อ่ะก็ไม่ต้องกลัวเสียเสียเปล่าเลยนะเพราะว่าถ้ามันสุ่มขึ้นมาโผล่ใน Deep Archimedea เมื่อไหร่มันก็จะได้ใช้แล้วนะประมาณนี้อ่ะโอเค ก็คืออันเนี้ยชัดเจนว่าทำให้รู้แล้วว่าโอเคสุ่มทุกอย่างในเกมจริงไม่ใช่แค่ที่เรามีนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปไล่ขายของที่ไม่ได้บิวนะก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไล่ไล่บิวไว้อันไหนที่มันพอใช้ได้ก็บิวไว้เผื่อสุ่มมาเจออันนี้ปุ๊บก็ยังอ่ะก็พกไปฆ่ามอนได้อยู่ว่าอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นการปรับนะครับเพิ่มสัญลักษณ์เป็นเนี่ยรูปนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้กำลัง active ภารกิจ Archimedea แบบ Elite อยู่เนี่ยไม่ใช่เป็นแบบธรรมดาเท่านั้นซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่ลงจนถึง Elite แล้วอะก็น่าจะลงแต่ Elite แล้วแหละคงไม่ไปลงธรรมดาแล้วเพราะว่ามันต้องได้อีกสองชิ้นเพิ่มไงจากการเป็นลงแบบ Elite นะถ้าเกิดไม่ลง Elite ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีอันนี้ไว้ก็ดีเพราะว่าป้องกันบางทีแบบไปกดแล้วแบบเฮ้ยเมื่อกี้กูได้ Active Elite หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเอออย่างน้อยก็จะมีตรงนี้ไปเพื่อความชัวร์ว่าเออ Active แล้วจริงๆประมาณนั้นนะ แล้วก็เพิ่ม เอ่อ Visual Effect นะในตอนที่เรากด Unlock หรือว่า Begin Research นะเพื่อให้แบบเห็นชัดเจนว่า เรากดเริ่มภารกิจไปแล้วนะประมาณนี้ แล้วก็มีการปรับอืมอันเนี้ย อันเนี้ยแหละเป็นผลเสียต่อตัวผู้เล่นเองเพราะว่าถ้าใครเล่น Deep Archimedea แล้วน่าจะเห็นนะก็คือจะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ เป็นเหมือนแบบความ condition ของด่านอันนึงที่ชื่อว่า Vampiric Luminous อะที่มันจะมีไอตัวผีแบบเหมือนผีสัมภเวสีสีดำๆวิ่งไปวิ่งมาในด่านแล้วก็จะปล่อยออร่าแดงๆออกมา แล้วถ้าเกิดว่าตัว Warframe เราไปใกล้ๆอ่ะมันจะโดนลดเลือดกับลด energy แบบโคตรเร็วอ่ะมันจะสูบแบบเป็นน้ำเลย วิธีการแก้ไขก็คือหนี เพราะว่าเราฆ่ามันไม่ได้ มันจะเป็นอมตะนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันสามารถแก้ได้ด้วยการแบบว่าไปสิงหุ่นในคาเมกมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าออร่ามันทะลุมาแล้ว ใครที่แบบขึ้นในคาเมกหรือว่าขึ้นไอเมลูลีน่าก็คือ skill สองของไอยาเลรีอ่ะ ก็ยังโดนดูดเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แบบว่ารอดหนีจากการโดนดูดเลือดดูด energy ไปได้นะฮะ รวมไปถึงพวก specter ที่เรา summon มานะ ไม่ว่าจะเป็น on call หรือว่าไอ้พวกแบบนั่นแหละที่เราที่เราเรียกไว้ในช่องเกียร์แล้ว summon ออกมา ก็คือถ้าไอ้พวกนี้เข้าไปใกล้ปุ๊บเนี่ยก็จะโดนเผาเลือดเรื่อยๆนะ ซึ่งลุงเดาว่าก็คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานแล้วก็ตายเลยเพราะว่ามันเผาแรงมากจริงอืม แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า overguard เนี่ยยังสามารถกันได้อยู่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าทะลุ overguard ไงฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าไปลงแล้วมันมีขึ้นมาเดี๋ยวจะลองแล้วกัน ถ้ามันทะลุได้ก็เรียบร้อยจบแล้วนะชีวิตก็คือต้องหนีอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันกันได้ก็โอเค ก็ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะไรก็พยายามหาคนในตี้คนนึงให้เป็นแบบว่าดันเต้ไปแจก overguard เอาก็จะกันไอ้พวกนี้ได้แล้วนะฮะประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะเป็นการแก้บั๊กทั่วๆไปในเกมให้มันแบบกลับไปอยู่ในจุดที่ถูกที่ควรนะประมาณนี้นะก็ขอข้ามไปแล้วกันนะสำหรับในส่วนนี้นะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Line of Sight Changes นะครับ ก็ต่อจากของเดิมที่เคยพูดไว้ว่ามันจะไล่แก้ Line of Sight ของสกิลบางสกิลที่มันแบบว่าผิดพลาดเช็ค Line of Sight ผิดพลาดแล้วทำให้แบบบางทีมันเห็นนะแต่ว่ามันใช้ไม่โดนอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ก็จะมีสกิลนี่นะฮะ Hildryn Aegis Storm ก็คือสกิลสี่นะครับทำให้แบบว่า เอ่อมันเห็นได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีอาศัยการบินขึ้นบินลงใช่ไหมอย่างบินขึ้นสูงระยะจะสั้น บินลงระยะจะกว้างนะก็ไม่รู้ไปปรับยังไงมันเพราะยังไม่ได้เช็ค แต่ว่าก็ให้เข้าใจไว้ว่ามันปรับให้การเช็ค Line of Sight มันดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะฮะ เอ่อสกิล Sentient Ward ของคาลิบานไอที่กระทืบพื้นแล้วมันก็จะ amp damage อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ลุงรู้สึกได้เลยว่าเหมือนช่วงแรกๆจะมีปัญหาเรื่อง Line of Sight ที่แบบว่าบางทียืนซ้อนกันเนี่ยมอนตัวหลังแม่งก็ไม่โดนละเอออันนี้ก็จะโดนทุกตัวแล้วนะฮะ Blood Altar ของการูด้าสกิลสองที่ฮิวเลือดได้ อันนี้ลุงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปรับทำไมเพราะว่า เอาจริงก็ไม่ใช่สกิลที่น่าสนใจเลยไม่เคยเห็นคนใช้เพื่อเอาไปฮิวเลยอะเออแล้ว เอ โอ อี ของมันที่มีผลก็คือมีแค่เรื่องฮิวก็เลยคิดว่าเอ๊ะปรับทำไมวะเออไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าก็นั่นแหละก็คือใครที่ใช้อยู่ก็ขอให้รู้ว่ามันมีการปรับให้มันเช็ค แอล เอส Line of Sight ดีขึ้นแล้วนะฮะ Hydroid Plunder อันเนี้ยอันนี้คือเป็นความผิดพลาดของลุงจริง คือลุงไม่รู้ว่า ตอนแรกเข้าใจว่าสกิลเนี้ยสกิลสามของ Hydroid ที่มันเป็นการ buff damage corrosive อ่ะมันคือการ ดึง buff มาจากศัตรูรอบตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่แบบ เอฟ โอ วี อะ Field of View ก็คือแค่เฉพาะระยะด้านหน้าที่เราเห็นเท่านั้น เออ ก็เลย อ้าว อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วที่ผ่านมาที่เราแบบใช้ skill แล้วมันแบบไม่โดนทุกตัวเพราะว่าเราหันหลังให้มันอยู่ เออ ก็จะจะได้เข้าใจใหม่นะ แต่ว่าที่รู้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ติด line of sight ด้วยนะ สมมติว่าเราดึงใช้ skill เนี้ยศัตรูอยู่หลังกำแพงก็โดนหมดนะ เออ แต่ว่าวิธีใช้ที่ดีที่สุดก็คือแปะ corrosive ไปก่อนแล้วค่อยกด มันถึงจะดึง stack มาได้แบบเต็มๆนะ อันนี้มีการปรับแก้ในส่วนของเอ่อ เหมือน เอฟ โอ วี ที่เราปรับไว้ในเกมอ่ะมันมีผลกับ skill เนี้ย คือจริงๆมันไม่ควรจะมีผลเว้ย เพราะว่าบางทีถ้าเราปรับ เอฟ โอ วี ต่ำๆให้มันเห็นแคบอย่างเงี้ย บางทีตัวที่อยู่ขอบๆก็ไม่โดนไง ตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นแล้วนะ ก็คือคุณจะปรับแคบหรือปรับกว้างสุดอะสุดท้ายแล้วถ้ากด skill นี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงในส่วนที่มันหันหน้าไปแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ให้ให้มา buff ตัวเองทั้งหมดเลยประมาณนี้นะ แล้วก็เช่นกันนะ skill สี่ของ Ember Inferno นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ skill นี้เลยก็คือไม่ติด line of sight แต่ว่าเฉพาะแค่ด้านหน้าเท่านั้นก็จะมีการปรับให้มันทำงานเหมือนๆกันเลยทั้ง Plunder แล้วก็ Inferno นะครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้แรกๆหลักๆก็จะมีอยู่แค่เนี่ยห้า skill นี้ที่โดนปรับในรอบนี้นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นการแก้ bug นะฮะ เป็นการแก้ bug ที่อ่าจริงๆก็เป็นผลเสียต่อผู้เล่นแต่ว่าเข้าใจได้อยู่เพราะว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นไง เพราะว่าจริงๆแล้ว skill pull ของแม็กหรือว่า skill หนึ่งที่มันดึงมอนเข้ามาหาเราเนี่ย มันจะดึงแต่ตัวที่เห็นด้านหน้าเท่านั้น ก็คือ เอฟ โอ วี ด้านหน้าเท่านั้น มันจะไม่ดึงตัวด้านหลัง แต่ล่าสุดที่ปรับไปก็คือแม่งดึงทุกทุกรอบทิศอะสามร้อยหกสิบองศาคือดึงเข้ามาหาแม็กหมดเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เออมันโกงจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็เลยปรับใหม่แล้วก็คือ กลับให้เป็นแบบเดิม ไม่ใช่แบบที่มันจะดึงมารอบตัวได้ก็คือดึงแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือปรับแก้ bug skill สามดันเต้นะฮะ Dark Word skill สี่ Garuda Seeking Talon แล้วก็ skill Magnetize ของ Max นะฮะ ปรับให้ ทั้งสาม skill นี้นะฮะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะ ห้า เมตร แต่ว่าอยู่หลังกำแพง Line of Sight เงี้ยก็คือโดนหมดนะ ประมาณนี้ก็คือปรับตามที่มันเพิ่งปรับไปรอบที่แล้วก็คือศัตรูห้าตัวรอบๆ เอ้ยศัตรูที่อยู่ในระยะ ห้า เมตรรอบๆตัวของผู้เล่นเนี่ย ต่อให้จะหลบอยู่หลังกำแพงก็คือถือว่าโดนหมด เออ เพราะว่ามันเหมือนแบบ จะบอกไงดีว่าคือมันเป็นการปรับแบบใหม่ที่ทำให้แบบว่า skill ทุก skill ที่เป็นแบบ เอ โอ อี อ่ะจะไม่ติด Line of Sight ในระยะ ห้า เมตรนะ แต่ถ้าเกิดเลย ห้า เมตรไปแล้วก็คือโอเค อันนี้ก็อันไหนที่มี Line of Sight อยู่ก็คือคิดเหมือนเดิมนะประมาณนี้ โอเค ที่เหลือก็น่าจะไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เป็นการปรับเสียง การเก็บไอตัว Ampher ที่อยู่ในภารกิจ Alchemy นะก็ไม่ได้มีสำคัญอะไรเท่าไหร่ ก็คือปรับให้มันแบบชัดเจนขึ้นเวลาเราเก็บขึ้นมานะเวลาเราโยนด้วย แล้วก็ Optimize ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องสนใจ Fix ก็เท่าที่ดูก็เหมือนแก้บั๊กทั่วไปไม่ได้มีอะไรสำคัญมากที่ต้องมาพูดถึงนะ เอาเป็นว่าหลักๆก็น่าจะประมาณนี้สำหรับในส่วนของเอ่อการ hotfix ในรอบนี้นะก็คือแก้ไขเรื่อง Deep Archimedea ให้มันง่ายขึ้นนะแล้วก็ปรับอะไรให้มันชัดเจนขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ Line of Sight ห้า skill จบนะฮะ โอเค ตามนั้นเลย